เพิ่งมาบ่ หรือมาหลายมื้อแล้ว มื้อวานเพิ่นว่าได้คักมื้อวาน มื้อนี้ปลาบ่ทันขึ้นเพิ่นว่า โอ้ สะดุ้งกว้างๆ นี่ ผืนจักบาทนี่เหรอ โอ้ พอซื้ออยู่เด้ 220 ติ โอ้ เซ็ตสูตรนี่ สะดุ้งก็ดีอยู่เด้อเนาะ นี่คือเครื่องมือการหาปูหาปลา สูตรนี้เป็นผงดีตัวนี้ โอ้ ด้ายบางเนาะ สิยกง่ายเด้ แต่คันถืกตัวใหญ่มาก็ไปซะ บางสิ <laughs> แต่ถืกตัวใหญ่ก็ไปอาดลาดแล้วนี่ นี่ คุณ
เอาตัวที่มันอยู่
เออ เอาตัวใดมันอยู่ก็ค่อยกินนั่นตัว เออ อันนี้มายกสะดุ้งอยู่ที่ท่าภูกระแตครับ ท่าภูกระแตเด้อ พิกัดอยู่ที่ท่าภูกระแตของเฮาครับ ปูปลาหลายครับ ปูปลา น้ำกำลังหนุนขึ้นมาเรื่อยๆ พุ้น ที่ลักสักลากบ่หยังนั่นลักแพครับ เพราะชาวแพอยู่บ่ได้ครับ ต้องหนีจากพุ้น เบิ่งดูพี่น้อง ไหลเข้าไปอยู่ในป่าเด้อ น้ำมันแฮงครับ อยู่บ่ได้เลย ยกบ่ได้ เฮ็ดหยังบ่ได้ สู้น้ำบ่ไหว โอ้ย ให้มันคักไปแน่เนาะ น้ำอีพ่ออีแม่เว้ย เดี๋ยวพาพี่น้องไปเยี่ยมชมเบิ่งปลาพุ้น อันนี้ปลาเพิ่นรับซื้อมาไว้แล้วครับ พุ้น เอิ้น สวายยักษ์ สวายยักษ์ เออ โต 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 สวายก็มี ปลาขาวก็มี ปลานางก็มี เลือกเอา ปลานางยักษ์ โอ้โต คันคนกำลังบ่ดียกบ่ไหวเด้นี่ พ่อค้าต้องเข้มแข็งต่อหุ่น เอาเลย เท่าใดก็สั่งไปตามนั้นโลด
ยัง ยังมา
ยังมาเอาพี้ ฟ้าวมาเอาพี้
ปลาเก๋เฮานี่ ปลาขาวเบิดแล้ว
เบิดแล้วครับ
มา
มันเอาไปกิน
ยังอีกรอบนึง
รอจักครู่ รอจักครู่
เบิดแล้วบ่
รอจักครู่ พุ้น เอ้ย เอาบักใหญ่ๆ ซั่นล่ะมันจังอิ่ม เอาโลด
สามสี่ตัวเลยเด้อ
ซ่ามันมีฟ้าวเอาได้แม่ ฟ้าวเอาเลย โลดชั่งน้ำหนักก็ว่ากันไปพุ่น หากินง่ายครับ นี่คือปลานางครับ อยู่ที่ท่าภูกระแต โอ้ สุดยอดครับ ปูปลา
7 8 9 ตัวใหญ่นะคะ ไม่ใช่ตัวเล็กว่า เอาทำให้หลาน เอามามื้ออื่น มื้ออื่นก็ไปขายไม่เลยก็ มื้ออื่นนี่แหละมา